สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Triple Two กันพลาสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมารีวิว HATHOR Air นะครับ รุ่น ที ซี แปดสิบ นะครับ เป็นปั๊มลมแบบไม่มีถังพักลมนะครับ ก็จะเป็นตัว คอมเพรสเซอร์ขนาดพอเหมาะนะครับสำหรับใช้งานพ่นสีพวกโมเดลนะฮะไม่ว่าจะเป็นกันพลาหรือโมเดลรถนะครับ รวมถึงพวกเหยื่อปลอมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้เลยนะครับ โดยเจ้า HATHOR Air ตัวนี้เนี่ยมันจะมีระบบนะครับตัดการทำงานอัตโนมัตินะฮะตัวปั๊มเนี่ยมันจะทำงานเฉพาะเวลาเราปล่อยลมหรือว่ากดไกพ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราปล่อยไกพ่นเนี่ยลมเนี่ยมันจะถูกตัดการทำงานนะครับ เครื่องมันก็จะหยุดการทำงานเหมือนปั๊มลมมาตรฐานทั่วๆไปนะครับที่เคยเห็นกันผ่านหูผ่านตานะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า HATHOR Air รุ่นนี้มันทำงานยังไงนะครับ ขณะนี้นะครับผมก็ได้ตั้งกล้องห่างจากตัวปั๊มประมาณหนึ่งฟุตนะครับหรือว่าหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของ ตัว HATHOR Air กันนะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะที่เป็นโต๊ะคอมไม้ด้วยนะครับ อ่ะเนี่ยฮะพอเราเปิดเครื่องมาเนี่ยปั๊มมันก็จะทำการปั๊มลมแล้วก็ตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเรากดไกพ่นนะครับปั๊มมันถึงจะเริ่มทำงานนะฮะ นี่นะครับ ทีนี้กำลังลมสูงสุดที่ปั๊มลมตัวนี้ทำได้เนี่ยมันจะอยู่ที่สี่บาร์นะครับซึ่งมันแรงแล้วก็มันก็เหลือเฟือต่อการพ่นโมเดลแน่นอนครับเพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยเวลาใช้พ่นโมเดลเนี่ยผมก็ใช้ไม่ถึงสี่บาร์อยู่แล้วผมก็จะใช้อยู่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า พี เอส ไอ ประมาณนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของการพ่นนะครับดูกำลังลมว่าถ้าเกิดเราพ่นแช่เนี่ยความต่อเนื่องมันจะมันจะต่อเนื่องดีแค่ไหนนะครับนี่เราจะมาลองพ่นแช่ยาวๆดูครับว่ามันทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ะ ลองพ่นเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็น ความต่อเนื่องนะครับของน้ำที่ถูกพ่นออกไปนะฮะ ครั้งแรกเนี่ย เข็มถูกตั้งไว้ที่สี่บาร์นะครับตอนนี้เมื่อเรากดแช่เนี่ยเข็มมันตกลงมาอยู่ประมาณ อ่าสองนะครับตกอยู่ลงมาอยู่ประมาณสองบาร์เนี่ยอันนี้คือ อ่า ความเขาเรียกอะไรอะความแตกต่างระหว่างปั๊มลมมีถังพักแล้วก็ไม่มีถังพักนะครับแต่ว่าสำหรับงานโมเดลหรืองานอะไรเนี่ยเนี่ยก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับดูจาก น้ำที่พุ่งออกไปกำลังลมก็นิ่ง นิ่งดีนะฮะนิ่งดีไม่มี ขาดตอนอะไรเลยนะครับ อ่า พอเราหยุดปั๊มลมก็หยุดการทำงานนะครับ ส่วนของ ออปชันเสริมก็ที่ตั้ง airbrush นะครับเขาจะให้มาเป็นแบบที่ตั้งแบบที่ติดตั้งบนเหนือ regulator นะครับ เป็นแบบสองหัวนะฮะ ซึ่งสามารถวางหัว airbrush ได้สองหัวนะครับ ตัวกรองดักไอน้ำนะครับ จะสามารถรองรับกำลังลมนะครับ ได้ มากสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี เอส ไอ ซึ่งแน่นอนครับว่า มันเยอะนะฮะ เผื่อมาเกินกว่าที่ตัวปั๊มจะทำกำลังลมได้ถึงขนาดนั้นได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ปลอดภัยแน่นอนครับ ในส่วนของอ่าด้านนี้นะครับก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บพวกชิ้นส่วนสายไฟต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีพัดลมระบายอากาศมาในตัวเหมือนตัว เอ เอฟ หนึ่งแปดสอง นะครับสำหรับในส่วนของ ระยะเวลาในการใช้งานตัวปั๊มนะครับ ก็ ถ้าแบบถนอมเลยเนี่ยแอดมินแนะนำว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ควรพักเครื่อง หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการพักมอเตอร์ไปในตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติอยู่แล้ว เราอาจจะใช้เกินไปสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่า ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยถือว่าเป็นระยะเวลาที่กำลังดีกำลังเหมาะสมต่อการพักตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็ ลูกค้าจะถามกันมาบ่อยพอสมควรเลยครับ เกี่ยวกับระยะเวลาในการพักเครื่องนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า HATHOR Air TC แปดสิบ ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวแอดมินจะวางลิงก์ไว้ใน top comment ด้านล่างของคลิปนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Channel ของ Triple Two GUNPLA กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆ ให้ทุกๆท่านได้ชมกันตลอดแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ